คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ลุย langrisser กันยาวๆด้วยนะครับ คลิปนี้แอดจะพาไปดู การพัฒนาศักยภาพ พลังรบของ อาจารย์เคนเมอร์นะฮะอาจารย์เคนโมนะครับ แอดจ้องมานานแล้วครับในที่สุดก็ได้มาหนึ่ง หนึ่งฮีโร่นะครับหนึ่งตัวละครนะอาจารย์เคนโมใน ไอ ดี นี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยว ของฟรีรับก่อน นะ ทุกวันเข้ามาต้องรับของฟรีก่อนวันนี้วันที่หนึ่ง อ่าวันนี้วันที่หนึ่งพอดี นะฮะหนึ่งธันวาพอดีเลย เดี๋ยวจะพาไปรับรางวัลกันก่อนนะครับ อย่าลืมนะคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับทุกวันที่หนึ่ง นะฮะทุกวันที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับ รับรางวัลเดือนละครั้งรางวัลรายเดือนนะครับนี่ โอ้โหของฟรี ก็เอานะครับ ไม่ได้ เอส เอส อาร์ ก็ไม่เป็นไร ทีนี้ นี่เลยร้านค้าเลยนะครับเข้าไปที่ร้านค้าเลย อ่าร้านค้านี่เห็นไหมครับ อันนี้คือ รางวัลรายเดือนนี่ครับทุกวันที่หนึ่งของเดือนเป็นต้นไป นี่ฮะนี่ทุกวันที่หนึ่งของเดือนเป็นต้นไปอ่ะอันนี้รายสัปดาห์นี่ต้องรอวันจันทร์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ต้องรอพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ รับนี่ก่อนเลย นะฮะได้หนึ่งชิ้นนะครับเดือนละหนึ่งชิ้น นี่เลยหินรูนเอาไว้ เอาไว้อัพคลาสนะครับอัพคลาส ของฮีโร่ของเรานะครับ อันนี้ก็ได้ชิ้นเดียวนี่ อ่าเห็นไหมครับ ได้หนึ่งชิ้นแล้ว อันนี้ เอส อาร์ เราไม่เอานะฮะ เอส อาร์ นี้ไม่เอาไม่เอานะครับ แล้วก็มิตรภาพมิตรภาพก็จะมีนี่ไหมครับนี่ เดือนละสองชิ้นนี่ รับเลยการ์ดทอง langrisser ไว้สำหรับ ไว้สำหรับอัญเชิญนะครับ อันนี้อันนี้เป็นปกตินะครับอันนี้ปกติ อันนี้เรื่องราวปกติต่อสัปดาห์นะครับแอดก็จะเอาเป็น อันนี้ก่อนแล้วกันนี่ นะฮะ ส่วนความทรงจำความจำ ชิ้นส่วนความทรงจำหรือสารสกัดความทรงจำมัน แอดแรกไปแล้วนะครับนะอันนี้อันนี้คือรางวัลรายเดือนรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็รางวัลกิจกรรมนี่ ฮะอยู่อันนี้เลยนี่อันนี้เลยเนี่ยอันนี้เลยนะครับ รางวัลกิจกรรมนี่มาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้ว นะฮะแต่งวดนี้ ใช้อันนี้เป็นตัวเป็นตัวแรกนะครับเป็นตัวแรกแรกรางวัลนะครับ นี่หมุนเลยของเรามีสองร้อยสี่สิบชิ้น ปั๊บในรางวัลที่เท่าไหร่ที่สามอ้าวกดมาหมุนทีนึง ปั๊บที่อะไรอีก สามอีกโอเค อีกทีนึง กิจกรรมเนี้ยรางวัลเราจะได้ทุกชิ้นนะครับแต่ต้องเข้ามามันเก็บ ไอเทมที่ใช้ในการแลกรางวัลนะฮะไอเทมตัวนี้ เนี่ยฮะไอเทมตัวนี้มันเก็บนะครับ มันจะได้จากการทำภารกิจรายวันนะครับภารกิจรายวันแล้วก็จะได้ ไอเทมชิ้นนั้นมา หมดยังเหลืออีกร้อยสี่สิบอัดให้หมด อัดให้หมดอัดให้หมด นี่ฮะ มาแล้วรางวัลที่สองปั๊บนั่นเห็นไหมครับนี่คืออะไร หมวกป้องกันของเอเนียเอาละอีก เอาละครับ ได้อีกสองชิ้นชิ้นนี้ได้อีกชิ้นหนึ่งนะฮะวันที่สาม เอาละครับเหลืออีกชิ้นเดียว หมดแล้วหมดแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องรอวันต่อๆไปนะครับไปเก็บไอเทม อุ้ยได้ที่หนึ่งนี่กาทอง langrisser อีกสองชิ้น ตอนนี้เราได้มาอะไรแล้วเดี๋ยวได้มันเกือบหมดแล้ว แล้วเหลืออีกสามรายการนี่เดี๋ยวต้องจัดการอันนี้แอดชอบมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเทมจอยแพทเนี่ยโอเคเลยเนี่ยที่เหลือดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปเก็บไอเทม จากกิจกรรมภารกิจรายวันแล้วก็มา รับรางวัลต่อ นะฮะ นี่นะครับแล้วก็ ไอตัวนี้ นี่ฮะเราได้ร้อยสี่สิบเก้าแล้วเหลืออีกชิ้นเดียว ไปหมุนสล็อตในนครลอยฟ้าก็ไม่ได้นะฮะ ก็ต้องรอตัวนี้แล้วแหละ อ่ะทีนี้ มันจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปดู guideline การพัฒนาศักยภาพของอาดานเคนโมนี่ครับนี่ อาดานเคลโมนะครับ อาดานเคลโม ก็ตอนนี้เธอยังต่ำเตี้ยเรี่ยดินอยู่นะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับทุกอย่างยังไม่มีอะไรนะครับยัง เริ่มต้นนะครับเพิ่งเริ่มต้นเธอเพิ่งกำเนิดมาแบบเบาะอ่ะขอเวลาสักครู่เดี๋ยวแอดไปจัดการพัฒนาศักยภาพพื้นฐาน ให้กับอาดานเคนโมก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับตอนนี้อาดานเคนโม มีพลังอยู่ที่ สี่สองสามเจ็ด แล้วนะครับ เข้าไปดู status ก็ประมาณนี้เลยนะครับเลเวลเจ็ดสิบเต็ม status ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ Attack น้อยไปหน่อยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าบวกยี่สิบแปด Attack น้อยไป นะก็ไม่เป็นไรปล่อยอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ก็อันนี้ยังไม่ได้ ใส่ความชำนาญนะครับ ยังไม่ใส่หินความชำนาญทหารก็เลือกทหารตัวนี้นะครับ ปืนใหญ่ดาดฟ้านะครับให้พลังสูงสุด อุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะฮะก็เครื่องประดับไม่มีก็ไปขอยืม ของ อ่าแม่ทัพรุ่นพี่มานะครับ โอเคนะครับแล้วก็เราจะพาอาดานเคโมไป พัฒนาศักยภาพระดับ advance กันเลย อ้าวขึ้นไปไหนแล้วอ่ะ อาดานเคโม เฮ้ย เอออยู่นี่ครับ นี่ครับอาดานเคโม นี่ครับก็ อันนี้ พลังคู่หูนะครับปลดล็อก ด่านที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับด่านที่หนึ่งเรียบร้อยอัดให้สุดเลย ด่านที่สองก็ปลดล็อกได้เรียบร้อยนะครับปลดล็อกแล้วก็อัดให้สุดเลย ด่านที่สามเนี่ยเขาต้องการให้อาดานเคโมเนี่ย มีคลาสเป็นนักพยากรณ์ต้องห้ามนะครับ เป็นสายดำนะครับ นักพยากรณ์ต้องห้ามเป็นสายดำสายแม่มด แอดก็จัดให้ก็เลยปลดล็อกด่านสามของพลังคู่หูได้นะครับ แล้วก็อัดให้สุดเลย อ้าวได้แค่เก้าไม่เป็นไรนี่หมดนะครับ กุญแจ เอส เอส อาร์ หมดอ่ะโอเคเราไปดูว่า ด่านที่หนึ่งในประตูแห่งโชคชะตาของอาดานเคโมเนี่ย จะเป็นอย่างไรนี่นะครับ เนี่ยเนื้อเรื่องก็นักเดินทางปลิวสวยไปกับลมทรายเนี่ยเงื่อนไขก็คือรักษา Machinery Sand Sea ทั้งหมดนั่นคืออะไรอ่ะ เป็นภาษาอังกฤษเลยไม่รู้อะไรเลยชนะภายในสี่ turn ไม่มีใครพ่ายแพ้เอาครับ ดูซิว่า จะ auto ได้ไหมนะครับ เป็นศึกในทะเลทรายนะครับเป็นศึกในทะเลทราย อ๋อ ต้องล็อกอันนี้เหรออันนี้คือ machine เปล่าเนี่ย อาอาดาเคโมลุยเดียวเลยเหรอ ไม่มีใครช่วยเลยนะครับอาดาเคโมต้องลุยเดียวนะครับต้องลุยเดียวไม่มีใครช่วยเลยโอเค ลุยเดียวก็ลุยกัน นะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เอ่อต้องการยาไหมจะให้รักษาแผลไหม เอา skip ไปนะครับ
問題ありませんよ。
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือทหารรับจ้างทะเลเป็นนักดาบนะครับ
すべての計画を教えてください。
เออ เข้าไปนี่ไหมอ่ะ พื้นที่ต่างมิติ เอออ๋อเข้าไปปลดล็อกให้ พวกนี้ ให้เอ้ยไปปลดล็อกให้ทีมแดงทำไมอ่ะ ทีมแดงมันก็ตื่นเลย
問題ありませんよ。
เออ ไปปลดล็อกให้ทีมแดงทีมแดงก็ตื่นหมดทีเนี่ย นั่น เฮ้ย
問題ありませんよ。
เอ้ยใจดีซะงั้นอาดานเคโมต้องไปปลดล็อกให้ทีมแดงเลยให้มันตื่นจากอาการมึนงง อ่าแล้วทำไงต่อไปอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแล้วชนะภายในสี่ turn จะชนะได้ไงเนี่ย เอ้ยทำไงต่อไป เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ยโอ้ยทหารสามคนที่เราช่วยตอนนี้ เกิดสำนึกในบุญคุณของอาดานเคโมนะครับแปลพักมาเป็นทีมเราซะงั้น แล้วเราบังคับได้ไหมเนี่ยบังคับเขาไม่ได้นะครับได้แต่อาดานเคโมคนเดียวอาดานเคโมต้องรออย่างเดียวเลย อ๋อบังคับทหารได้นะครับ จัดการเลย ปั๊บ เฮ้ย เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ แล้วจะชนะไหมเนี่ยภายในสี่ turn เนี่ย ปั๊บเพราะว่าไปปลดล็อกทหารสามคนนั้นก็เอาเข้าไปสาม turn แล้ว เอ่อ อ่ะ พันหนึ่งกับแปดร้อยเจ็ดสิบใกล้เคียงกันนะ มันก็เลยตีไม่ไม่หมดภายใน ภายในทีเดียว เออ ต้องเอาให้มันเป็นสามขีดจะได้เร็วหน่อย อ่าอาจารย์เคโมตอนนี้ พลัง สี่พัน กว่าก็ถือว่าเชื่อขนมกินได้นะครับว่า ชัวร์อยู่นะครับ ชัวร์อยู่ ชัวร์อยู่ นะเอาละเอาเล่นงานทหาร เอ้ย เพราะทีมเราห้ามแพ้เลย
すべての計画を教えてください。
อาดาเคโม จัดการเลย เอาละเรียบร้อย แล้วจะภายในสี่ turn ได้ไงล่ะ โอ้โห ใช้เวทนี้เลยเหรอ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ถึงไม่โดนใครเลย อัดเลย เอาให้จบสิ โอเค เอาละ เอาละ เหลืออีกหนึ่ง เอาให้จบ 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 มา จะได้ภายในสี่ turn หรือไม่นะ ไม่แน่ใจเหมือนว่า turn นี้จะเป็น turn ที่สี่ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ลองดูนะครับ ว่าจะผ่านสองเงื่อนไขไหม เอาแล้วนะครับ ป๊าบป๊าบป๊าบสามดาว อ่า ชนะภายในสี่ turn โอเค นี่ไม่มีใครแพ้ โอเค ได้การ์ดทอง langrisser มาสำหรับอัญเชิญอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ได้ห้าการ์ดความทรงจำ นะ โอเคเลย นี่คือการพัฒนาศักยภาพ การพลังลบนะฮะของอาดาเคโมในระดับ advance ประตูแห่งโชคชะตาด่านที่หนึ่งผ่านไปได้ด้วยดีครับ ง่ายครับ ไม่ยากครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ใครมีแล้วยังไม่ได้ไม่ได้มาผ่านประตูแห่งโชคชะตาจัดการเลยพาเธอมาลุยเลยนะครับ ก็ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอให้สนุกสนานกับการวางแผนใน langrisser ครับ สวัสดีครับ